น่ารักที่สุ
น่ารักที่สุด
ด
มันก็มีหลายเรื่องนะ วันนั้นเลย ขึ้นมานอนกับมัน ในห้อง แล้วคราวเนี้ย ไม่รู้ว่าห่มมันหายไปไหนครับ แล้วผมก็เลยนอนครั้งที่หนาวหนาว แล้วพอตื่นเช้ามาผมนอนไม่หลับเพราะมันหนาว แล้วมันก็ตื่นก่อนใช่ไหม มัน ออกมากำ แล้วก็โยนเลยผมไม่รู้มันโกรธหรือเปล่าวะหรือว่าอะไร เอาไปเลยอะไรเงี้ยแบบโยนใส่ผมเลยนะแบบปุ้ม
เมื่อก่อนจะไม่มีผ้าห่มผืนที่มันทำให้อุ่นได้ไงและแอร์ข้างบนมันหนาวก็สังเกตดูหลายๆรอบแล้วบางทีแบบกลัวอะไรหนีลงไปนอนข้างล่างก็เลยแบบเอ้ยทำไมวะกูทำอะไรผิดหรือเปล่าวะถึงไม่นอนด้วยคิดไปคิดมาอ๋ออาจจะเพราะว่าผ้าห่มมันเล็กและทีนี้วันนั้นก็อย่างที่บอกมันตื่นก่อนแต่แบบ
มันหนาว
การที่จะไปวางให้มันก็เขินๆเนี่ยมันจะดูแบบ ก็เลยแบบ เหมือนหยิบมาแล้วก็ปล่อยอ่ะ ปุ๊บ
เออ
แล้วก็ตึกด้วยให้ไปเลยลงก็ลงไปข้างล่างให้เขานอนอุ่นๆ